เที่ยแต่เมื่อ ให้ลูกหายน้ำแค่นั้นก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีปะลุงนะเฮ้ย
คนสบายสบายดีพี่น้อง
<laughs> เก็บแมงขนุนแดงพี่น้อง
โอ้ไตงอมเงี้ยนอยู่เจ้าให้นะโอ้หันไปเอาเด้
เด่น
พอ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 
เฮ้ยเจ้ากระเยื่องเขาสะอาดที่เฮ้ย
พอแล้วพอพอพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
เบิด
พอแล้วสันพี่น้อง ผัวข่อย มันสิเบิดว่าซั่น
อ๋อมันสิเบิด
<laughs> ส่งไอ้ไก่น้อยอยู่กับแม่ยายดำฮุบกวดเอากวดเอาหรอบ่กวมโผมึงกะอื้อ
จะแตะ
เสียงรถเขากำลังลงมา
อ๋อพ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 อแห้งได้เจ๊
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทั้งต่อยทั้งงัน ฮุบยางใหญ่เลยผัวข่อยฮุบยางปลาเธอมันเขาในเสือข่อย <laughs> มันเขาในเสือข่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮุบเฮ้ยฮุบ ฮุบพี่น้อง ฮุบ ฮุบเฮ้ยฮุบ ฮุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเลย จีใส่แดกมาเลยพี่น้อง <laughs> ลูก <laughs> ล่าสุด ลูกฉันออกแต่ให้สงเอาเมื่อขัวกินเสย <laughs> มันมานำไพ่โทรศัพท์ข่อยเฮ้ย มันข่อยเปิดแฟลช สั่นอีกคนเด้อพี่น้อง บ่ได้ถือค่ะเฮ้ยสลาวให้พี่น้องเบิ่งด้วย
อืมอืม
โอ้ยน่ะพี่น้องเอ้ย
มือเปียก
ผัวก็ได้ ยันแต่ได้ย้อนสอนท่านได้พี่น้องเอ้ยเฮ้อเฮ้อว่าซั่น
มือเปียกมือเปียก
ต่อยก่อนเด้อพี่น้องต่อย ลอยก็ซ่าแท้ ต่อยอีกก่อนพี่น้อง เสียงเข้าเจ้ายิงกันอยู่พระคอง เสียงเข้าเจ้า พึกอาวุธสงครามโลกฝุ่นแล้ว
เราลองปืน
เข้าเจ้าจูดเนี่ยก็จูดถ่านหิน
ไม่ได้แบบเขาลอง
เสียงกระตึ้งกระตึ้ง
เฮ็ดปลวกแล้วนี่ครับ
ปลาเห็ดปัว
แล้วนี่แหละ แล้วมันออกง่าย
ล่าสุดพี่น้องหาหกชีวิต โทรเอามาผัดบ่มีแม่ขนุน
ตรงนี้ซะแม่หัวใหญ่นี่แล้วตก อุ้ยน้ำด้วยป่ะ โอ้ย กูก็ เจอกกขามโอ้นี่ดิ นี่ก็แม่นบ่แท้ กกขามน่ะ
กกติ้วน้ำบักเวน มีอยู่ร้อย
ยังเลย
ฮะ
บ่ต้องสั่นเบิ่งก่อน มันใบอ่อนแล้วนี่
หืม
โอ้ย นี่
บ่มี
นี่ลงอยู่เนี่ย
ลงอยู่
มันบอกว่า
ร้อยเงี้ยงเข้าไปดูเห็ดปวกรับสาบอยู่จ้ะ มันเคยออก เงี้ยขึ้นไปวางเทิง
รับทราบอยู่อีเมล ห้อง
อาเถอะ
ขาแล้วนี่ ย่าใส่
พี่พี่วางเทิงนี่ชู ต้นนี้เด้อชู ย่องดูคม
สั่นลูก
ย่องมึงสะก่อน เห็นว่าสั้นๆค่ะ
เออเออเออ น้ำเพาะ
มีอยู่ใดเนี่ยมันขนุนหมุนบ่
ชโยไมโฟ
มันใบมันแก่แล้วลอย
ตรงกลางจ้ะ นี่ก็คุณ
โอ้ยสั่น
นี่เป็นสองตัว ไปเอ้ยน้ำ
เออมันถ้ามันมีก็คูณใบอ่อนอ่ะมันมีใด
ตกไปยังค่ะตรงหางยังละ
เลาะขึ้นมาพี่บ่
จบเลย
อืมหมดกินกู ขออนุญาตบัดค่ำพี่น้อง หมดกินปูนปูแบกสารเลาะก็มี ให้ก็สิไปเบิ่งหมอลำ
เอ้ยอยู่ไฟเหนือค่ะ
เบิ่งหมอลำก็
เขาเห็นเขาทำเอาทำเอาพวกนะ เฮาบ่เห็นเฮาก็ไปก่อน
เออเออ นี่ตกอะไร
กงยังอีกเลยด้ะ
ตกในนะตกเต่า หนึ่ง
พวกเต่ากันใบเก๋มันใบ
ยังเห็นสูงสูงเห็นก็ได้เอาบ่ได้หรอกสูง
แล้วสิย่างพี่ได้
ออกนี่ เมื่อพี่เลยแล้วแหละ
ไอ้ยาไอ้ยา
เมื่อพ่อกันอยู่ขั้นน้องหม่องเก่าโลด
แล้วไปหุ่นบ่
นี่เฮาก็ไปนั่นนี่แหละก็ลงหันแวไปเบิ่งในดอนตัวนี้มันมีนะเห็ดเออเห็ด
เฮ็ดมันก็มีนะเฮ็ดเบื่อออกแล้วเฮ็ดปวกออกแล้วมัน
ป่าอันนี้คิดจะเออเฮ็ดเบื่อเอากัน
ปีแม่ใหญ่โซ่นะมาเก็บนั่นนี่แล้วกับอัน
เฮ็ดปัวพวกอะ
ลุงพ่อบักแทน
ไม่หลาย
ว้าย มันมาเลี้ยงงัว
นี่กกอันนี้
ก็อีหยังอีก
นี่กกอันนี้ ได้หัวใหญ่นะพี่
นี่ไปน้ำหมกเวอะไรกับลุงนี่โอ้ยอันผู้แบกสาดนี่ก็เนาะเคลียร์หน้าเคลียร์หลังอยู่ นี่นี่มานี่ มาพี่สุ
อะไร ง่ายเขาหูเขาตา
ตามหัวหน้ามาโลด หัวหน้าพาขวาม ขามเครือเขาลงอะไรก็ลงน้ำกัน
โอ้ย จำนี่สิลงนะกูสิบ่ไปใส่
อ่ามันมีเครือเขาลง
มันก็สิลงอยู่ว่าเดียวไปก็เห็นไผโค้งเห็นไผโค้ง
เด้ล่ะไอ้แคทแมงขนูน
มันขนุนกิเสียนะได้เอามีแนวต่อยสั้นนะไหม จองนะไหมสั้นนะไหม อือ
เอาได้บ่เห็น
มันบินผ่านหัวไปใช่ไหม
เอาบ่ร้อยมันก็กี่
แวมเอาแมงจุดกี่เด้อ
อืมฮะ เอลีโลเขี่ยออกเลยก็เก็บ
แวมเอาหรือไหม
ใช่นี่ก็จีเฮ้ยเก็บเก็บนะ
อันล่างมืออาบน้ำแล้วยังเหม็นอยู่
อืม
นั่นเราบริเก็บเด้อเด้อค่ะ
อืมลายอีลีโลแกงเฉนเอาใหม่มืออื่นเด้
มาคุยเอาล่ะคือท่านอันนี้นะอันตรายเหม็นแบบอุ้ย
เด้อนี่นี่
แม่งไหวเขาดัง
มันบ่ได้ลงมาคุยดอก มื้ออื่นผัดสิไปเห็ดอันนะ
อุ้ยแม่อันนี้เอ้ยแม่เห็ดอันตัว
เดินฟันนั่นเด้
เอ้ยแม่งฝัน
เดินในการ์ตูน
ให้โตดวะ
บัตรมันฮะ
มันควยเอานะคืออยู่
หกชีวิต หกชีวิตมาเด้อ ให้สิมา
ทำหนุกเขาด้วยนี่เนาะ
เอาเหาะใช่เลยคุณ
หน่อยหอดคันน้องเลย
จะเลี้ยวจนเห็น
มาละละละ
นี่นี่ร้อยนี่ ร้อยนี่
นี่ลายย้อนจะปูสาดเลย
เนี่ยนี่
อืม เออ
ยังไม่ก็ร้ายขนาดได้ได้เงิน
เขาบอกกะจับ
อ่ะสั่นลงร้อย
โอ้ยเอาขู่โต่งอืม
สั่นลง
อืมอืม
เออเออเออมาเด้มาเด้
นี่แหละกูเห็นงูเห่าเหมือนนั่นดอน นั่นในหัวโคก
อยู่เทิงนะมันสิมีอยู่
งูเห่าดอน
มันหักอยู่สูง
ว่าสิหนัง
เอาไป อย่าเยื่องเยื่องลงอันสะอาด ต่อยมันนะเฮ้ย
หนึ่ง สองสาม
เอาเก็บนะแม่ชู เก็บชู ชูชู
พี่แม่งขนูนสิง
ขึ้นลงมาอย่าอย่าเดกกันเด้อ
ลอยเอิ้นมาหากูพี่ลอย
ปิดได้ไหมอันนี้ครับ
อะไรปิดแฟดมันก็เว้นหุ่งเลยเนาะ
ขยับเข้าใกล้ๆตีซะ
มันก็มืดตื้อๆเลยปิดแฟด
ขยับเข้าไปใกล้ๆ
พี่ลอยมึงย่องโลดอยู่ขี้ดินพี่ อะไรมอน่ะแผ่กันเงียงลงขู่จันทั้งคนทั้งหลายเขาก็ถาเอาอยู่เฮือนหมดแล้ว
เงี้ยลงขู่แท้มันไหลลงขู่
อืมไม่กัน อันกกอันในนาโนนบ่มีบ่เนาะ ในทางเขานี่นะ
ยังเบิ่ง
ในทางเขาอันหัวบ่ฮิบนี่นะ กกคูนนะ
ใช้คือคู่มาคู่
น้ำครับครูอยู่แขก
พี่ ร้อยพี่
ง่ายๆแขกเลย
เก็บมันร้อยนี่
สองสองสามสี่
<coughs> มันออกแต่สะอาดมันนำแฟด โทรศัพท์มา
สี่ห้าหินสบาย
<laughs> เอาบ่เอาจักเถื่อ เยื่องไพ่ได้ถ่ายคลิปได้หากบ่ได้กด <laughs> หากกดเมื่อกี้
โอ้ย
เดี๋ยวร้อย
อากาเอ้ย
โทษดิ
เนี่ยหาคือหนูลง
ได้กำหนึ่งบ่วะ
ไม่ได้ลงเลยในกลางไผ่
โมดาฮะหน้านี้เนาะดาต่อยหมองเดียวเนาะ
หืม
ถ้าแม่นมาเห็นแต่ทมิดนะแห่งคากชู
ลาย
<coughs>